สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภามอยากคุยคุยทุกเรื่องมากกว่าแค่เรื่องของแมนยู EP ที่ 2 แล้วนะ โดย EP นี้เนี่ยผมจะชวนทุกคนมา preview ก่อนเกมพรีเมียร์ลีก 2 คู่ใหญ่วันนี้กันครับ โดยอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอฟูลแลมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมแถมนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์ให้ด้วยเลยนะครับ ก่อนอื่นใครไปดูคลิปว่าชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยนะครับ แฟนเพจช่องแดง YouTube แล้วก็TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ โอเค ผมขอเริ่มต้นด้วยคู่เล็กแล้วกันนะครับ คู่ที่จริงๆก็ไม่ได้เล็กแต่ก็เล็กที่สุดใน 3 คู่นี้นะนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาจริงๆนิวคาสเซิลอะความเป็นจริงนะครับ เมื่อพวกเขาได้เล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลพวกเขาทำได้ดีนะ เสมอซิตี้นะครับ แล้วก็ชนะแบบเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำแต่ครับแต่ในช่วงหลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไม่นับเกมกับลิเวอร์พูลที่ต่อให้เสมอมันก็เรียกว่าสะดุดไม่ได้ นะไม่นั้นเนี่ย เขาแพ้เวสต์แฮมคาบ้านเลยนะครับ และมีการแพ้ไบรตันคาบ้านด้วย ช่วงหลังๆในบ้านก็เก็บแต้มไม่ค่อยได้ครับ แล้วมาเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่โมเมนตัมกำลังดีนะครับ เป็นช่วงที่แบบโปรโมชั่นโค้ชใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตั้งแต่รุดฟานนิสเตลรอยมาคุม 2 นัดเลสเตอร์ยังไม่แพ้ใครนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมองมุมที่ว่า นิวคาสเซิลคงไม่คาบ้านนะครับ แต่ผมมองว่าด้วยความมั่นใจและโมเมนตัมของเลสเตอร์ที่มีตอนนี้ยังน้อยอาจจะยังเสมอหรือถ้าแพ้ก็ไม่เกิน1ประตู ทีนี้ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน คู่นี้สำหรับผมนะ ผมว่าวิเคราะห์โคตรง่ายเลยครับ ผมแทบไม่เห็นมุมที่เอเวอร์ตันจะมามีแต้มที่เอมิเรตสเตเดียมอะแม้ว่านะครับแม้ว่าเอเวอร์ตันจะได้พักมาเต็มที่สัปดาห์ที่แล้วจะมีเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แล้วเลื่อนมา แต่ผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาอะดีพอจะมามีแต้มในวันนี้นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งครับอาร์เซนอลตั้งแต่ได้มาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาเนี่ยฟอร์มแม่งโคตรดีนะ มีสะดุดไปนัดที่แล้วกับฟูลแลมนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกเขาชนะได้หมดเลยนะ เอาง่ายๆครับตั้งแต่โอเดการ์ดกลับมาเสมอเชลซีนัดหนึ่งกับเสมอฟูลแลมซึ่งฟูลแลมในช่วงหลังฟอร์มดีนะครับเสมอสเปอร์ได้ด้วย และวันนี้ครับผมว่าอาร์เซนอลต่อให้นะครับมีผู้เล่นหลายคนที่ยังบาดเจ็บอยู่นะ แต่ผมก็เชื่อครับว่าอาร์เซนอลดีพอจะเอาชนะได้แบบสวยๆเลย 2-0 3-0 ด้วยซ้ำนะ ผู้เล่นในรายชื่อผู้เล่นของอาร์เซนอลเองอ่ะผมก็มองว่าดูดีนะครับ ประตูเป็นรายาเซนเตอร์ผมเชื่อว่าวันนี้กาเบรียลมังกันเยสน่าจะกลับมาแล้วนะครับ ยืนคู่กับซาลิบา ซ้ายเป็นทิมเบอร์ขวาอาจจะถอยโทมัสปาเตมายืนเนาะกลาง 3 ตัวอาจจะเป็นจอร์จินโย มาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ดีเคนไรท์นะครับ3ตัวบนขวาเนี่ยยังไงก็บุกาโยซาก้าหน้าเป้าเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไคฮาแวร์ตนะครับซ้าย ตอนนี้ทั้งท็อกซาแล้วก็มาร์ติเนลลี่แม่งพอกันเลยอะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้อาจจะเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับอย่างที่บอกนะ แม้ว่าจะจัดชุดยังไงก็ตามต่อให้อาร์เซนอลได้พักมาแค่ไม่กี่วันนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ เอเวอร์ตันแม่งหลังไม่ดีเลยอาร์เซนอลยิงได้ 2-3 ประตู 2-0 3-0 มีให้เห็นครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอฟูแล่มคู่นี้นะเมื่อเทียบกับอาร์เซนอลที่เจอเอเวอร์ตันเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลที่เจอฟูแล่มเหนื่อยกว่าเยอะผมใช้คำว่าเหนื่อยกว่าเยอะเลยนะครับแม้ว่าฟูแล่มเนี่ยจะได้พักมันน้อยกว่าเอเวอร์ตันเพราะไม่ได้มีเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแต่ผมพาไปดูสถิติฟูแล่มก่อนครับฟูแล่มเนี่ย5นัดล่าสุดแพ้นัดเดียวนะแต่ผมให้คุณดู3นัดครับ3นัดล่าสุดพวกเขาผ่านสเปอร์ไบรตันและอาร์เซนอลมาโดยไม่แพ้ใครถือว่ามีทีเด็ดนะเป็นทีมที่เก็บผลการแข่งขันได้นะครับและเป็นทีมที่เล่นมีทรงนะพวกเขาเนี่ยจะแพ้เนี่ยแพ้ยากนะครับในเกมกับวูฟแฮมตันเนี่ยมันเป็นการแพ้แบบอุบัติเหตุ อย่างแค่กว่าจะแพ้ซิตี้กว่าจะแพ้แมนยูไนเต็ดแม่งยากนะครับเป็นทีมที่ แพ้ยากในฤดูกาลนี้นะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเหนื่อยพอสมควรครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ว่าผมจะรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยแต่ด้วยความเป็นแอนฟิลด์นะครับและผู้เล่นหลายๆคนก็พร้อมนะครับพร้อมกลับมาช่วยทีมไม่ว่าจะมีตัวแบนอย่างแมสลิเตอร์หรือตัวที่ยังไม่พร้อมอย่างพวกโคนาเต้ อะไรนะแบ็คลี่ใช่ไหมครับแล้วก็ซิมิคาร์ดหรือว่าจะมีตัวหนึ่งที่แบบจะพร้อมไม่พร้อมสักทีอย่างเคลียซ่าแต่ผมมองว่าเท่าที่พร้อมเนี่ยลิเวอร์พูลดีพอที่จะเก็บผลการแข่งขันได้ในวันนี้ ทีนี้ผมพาไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงกันบ้างครับพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ปวดหัวแทนอาร์เนอร์เหมือนกันเนาะลำพังพ่อหมีไม่กลับมาเนี่ยแค่ลูกหมีฟอร์มดีเนี่ยคู่แข่งก็เจาะยากอยู่แล้วตอนนี้พ่อหมีดันกลับมาแล้วฟอร์มดีมากในเกมกับกิโรนาด้วยลำบากใจครับแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาร์เนอร์สล็อตจะเลือกพ่อหมีอลิซงเบเกอร์นะครับแล้วก็เซนเตอร์2คนเป็นฟันไดกับโจโกเมสเนาะแบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาเป็นเทรนต์นะครับกลางแม็กกาโดนแบนก็คนต้องเป็นคาเฟนแบก เคอร์ติสโจนแล้วก็โซบอสไลน์3ตัวบนเนี่ยคนหนึ่งแน่ๆนะคือ ซาร่าฝั่งซ้ายผมเชื่อว่าจะเป็นดีอาร์ตนะครับกองหน้าเนี่ย เขาจะกล้าใช้นูนเยสไหมผมอยากให้เขาใช้นูนเยสนะแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นกัปโปเป็นหน้าเป้านะครับก็อย่างที่บอกครับผู้เล่นลิเวอร์พูลตอนนี้อาจจะมีตัวที่ยังไม่พร้อมแต่เท่าที่พร้อมและเท่าที่มีเนี่ยมันได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะวันนี้ก็เผลอๆแม่ง clean sheet ด้วยนะครับในจะพ่อหมีในจะฟันไดในจะ คาเฟนแบทที่ฟอร์มดีมาก 1-0 หรือ 2-0 ครับประมาณนี้แล้วกันผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาครับ